แม่มันสุดๆเลยว่ะ
User joined your channel.
เหรอใครมา
กัน
โหแม่งพี่คนเดียวโซโล่โคตรมันเลยเนี่ย
เอาเลยเต็มที่ ดาวเหรอ
ไม่ธรรมดาเนี่ยแหละ แม่งมันหลบดียังวะ สี่คนสุดท้ายแล้วเนี่ย มันซุ่มตรงพุ่มดีว่ะพี่ยังมองไม่เห็นเลยแม่ง
เนียนพุ่ม
เออเนียนมากเลยนะ ดีไม่ตายหลายรอบแล้วเนี่ย วงเล็กๆนี่งงกันเลยทีเดียว เฮีย ตายตัวสุดท้ายเฮียเกือบรอแล้ว ฆ่าไป8ตัวเย็ดแค่ไอสัตว์เอ้ย นิดเดียว เฮ้ยเฮียจริงโอ้โหเลือดมันเหลือโอ้โหยิงไม่โดนมันด้วยเฟ่